สวัสดีครับจาก ท.เรซซิ่งช็อปนะครับ อ่าวันนี้นะครับก็ตามที่น้องๆสั่งนะครับมาแล้วนะครับสำหรับขอบล้อบันไซหนึ่งสองศูนย์ สิบเจ็ดนะครับนี่ แฟนพันธุ์แท้บันไซนะฮะ อ่ะมาแล้วนะครับสำหรับน้องๆที่สั่งผมนะครับตอนนี้ นี่ ตัวนี้เป็นหนึ่งสองศูนย์นะครับแล้วก็เป็นบันไซนะครับอย่างที่น้องๆสั่งนะครับ อ่านี่นะครับ เบาเล็กกระทัดรัดมากเลยเนาะตาลนี่เบาวิวเลยนะครับ อ่า สั่งมาแล้วนะครับก็สนใจนะครับก็ทักเข้ามาเลยนะครับหนึ่งสองศูนย์ สิบเจ็ดของบันไซนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ ก็เป็นบันไซนะครับแต่เป็นสีเงินนะครับสำหรับสายคลีนนะครับ ที่แต่งแบบคลีนคลีนขาวๆสะอาดๆนะครับนี่ มาแล้วนะครับ อ่าแฟนพันธุ์แท้บันไซนะฮะ อ่ะแล้วก็มี หนึ่งสองศูนย์ สิบเจ็ดสีดำนี่ตอนนี้นะครับหนึ่งสองศูนย์กำลังมาแรงนะครับนี่อันนี้ของฟาคอนนะฮะ นี่ฟาคอนนะครับผมนี่ ก็ สนใจก็ทักทางเพจทางไลน์เลยนะครับสำหรับน้องๆอยู่ละแวกละแวกนี้นะครับที่วันนั้นเข้ามา ถามนะครับตอนนี้มาแล้วนะฮะ วันนั้นมันสินค้ายังไม่มานะครับผมนี่ หนึ่งสองศูนย์ สิบเจ็ดนะครับ อ่า ตอนนี้หนึ่งสองศูนย์มาแรงนะฮะถามกันเยอะเลย อ่ะก็ สนใจก็ทักมาเลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ